First Aid Skills Happy Home ตอนเข้าครัวแสนสนุก มีดบาดมือหนูทำยังไงดี
กลับมาแล้วจ้า
เย้ แม่กลับมาแล้ว แม่ครับ แม่ครับมีขนมอะไรบ้างอะครับมัชเมลโล่ช็อกโกแลตช็อกโกแลตมัชเมลโล่แม่ซื้อมาให้ใช่ไหมอะแฮ่
แม่ซื้อขนมมาฝากลูกแน่นอนจ้าแต่ต้องไม่ลืมกติกาของเราด้วยนะคนเก่ง
ไม่ลืมครับ ผมต้องทานข้าวแล้วก็ทานผักเยอะๆๆๆก่อนเลย แล้วก็จะได้ทานขนมใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้าเราไปช่วยกันเตรียมอาหารนะวันนี้แม่เตรียมผักสลัดสดๆแล้วก็ยังมีมะเขือเทศลูกโตๆด้วยนะ
โอ้ยมะเขือเทศอีกแล้วเหรอไม่กินได้ไหมอ่ะ
แน่ไม่ได้เลยนะมีรางวัลเป็นมัชเมลโล่ด้วยนะ
เจ้ามะเขือเทศเลยเจ้านี่มันลูกใหญ่จริงๆเลยฉันจะไม่มีวันกินนายทั้งลูกแน่ๆเลย แม่ครับแม่ครับ มะเขือเทศเนี่ยผมขอหั่นเองได้ไหมครับผมอยากทำให้เป็นชิ้นเล็กๆจิ๋วๆเลยอะครับแม่
ได้สิลูกลูกจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบที่ลูกชอบได้เลยนะแต่ต้องระวังด้วยนะจ๊ะ
ครับหั่นเลยนี่ไงครับนี่ไงหั่นเลยอาชึบอาชึบอาชึบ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 รัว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 หั่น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 อาชึบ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 อาชึบชึบชึบโอ้โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยจนได้อุ้ย
เจ๊กเจ็บมากไหมลูกไหนไหนไหนให้แม่ดูสิ
โอ้ยเจ็บมากเลยครับแม่มะเขือเทศลุงเนี่ยมันวิ่งหนีผมอะครับโอ้ยเจ็บมาก
ไม่เป็นไรนะมีดบาดที่นิ้วแผลไม่ลึกมากตอนนี้เจ๊กไปล้างแผลด้วยน้ำสะอาดก่อนนะลูกให้เศษมะเขือเทศหลุดออกจากแผลให้หมดก่อนแล้วเราก็จะใช้ผ้าสะอาดหรือผ้าก๊อซกดที่แผลไว้สักครู่เพื่อช่วยห้ามเลือดด้วยนะลูกนะแล้วก็ทายาฆ่าเชื้อรอบๆแผลป้องกันเชื้อโรคแล้วเราไปติดพลาสเตอร์กันเดี๋ยวรอแป๊บนะลูกนะแม่ไปหยิบพลาสเตอร์ก่อน
ครับแม่มาเร็วๆนะมาเร็วๆโอ้ยเจ็บจะแย่อยู่แล้ว
มีพลาสเตอร์หลายแบบมากเลยโอ้แย่ละแม่จะใช้แบบไหนดีล่ะเนี่ย
โอ้โหมีเยอะจริงๆด้วยนะครับแม่
พี่นิกกี้มาแล้วครับแม่ พลาสเตอร์ที่เหมาะกับเจคเป็นอันนี้เลยครับ พลาสเตอร์ปิดแผลกันน้ำ NEXCARE รุ่น Max Hold ครับ พลาสเตอร์ใส ยืดหยุ่นได้ดี ปิดได้แนบสนิท ตรงที่ติดยากก็ติดได้สบายเลยครับ ตรงนิ้วเล็กๆ เนี่ย ติดได้แน่นดี ขยับนิ้วได้สบาย ไม่หลุดลอกด้วยนะครับ
โอ้ ดีมากเลยจ้า
พลาสเตอร์กันน้ำรุ่น Max Hold ป้องกันน้ำและเชื้อโรคได้ดี น้ำไม่เข้าแผล จะหั่นมะเขือเทศต่อ หรือไปอาบน้ำว่ายน้ำก็ยังได้เลยนะครับ ติดแน่นไม่หลุดง่ายๆ นาน 48 ชั่วโมง หรือ 2 วันเลยนะครับคุณแม่
ขอบคุณพี่เน็กกี้มากค่ะ ที่มาช่วยเลือกพลาสเตอร์ให้แม่นะคะ
ขอบคุณครับ พี่เน็กกี้
ด้วยความยินดีครับ โชคดีมากเลยที่คุณแม่มีพลาสเตอร์ NEXCARE ติดไว้ที่บ้านด้วย เจ๊กอย่าลืมเอาใส่กระเป๋าไปโรงเรียนด้วยนะครับ ที่โรงเรียนก็มีกิจกรรมสนุกๆ เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ พี่เน็กกี้
กิจกรรมยิ่งสนุก ยิ่งสร้างประสบการณ์ น้องๆ ต้องระวังอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณ NEXCARE ครับ